สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฮียหลำนำเล่น วันนี้จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลวันจันทร์ที่ 16 กันยายนเดี๋ยววันนี้จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลหมด 3 คู่ คู่แรกจะเป็นปาม่าพบอูดิเนเซ่คู่ที่ 2 ลาซิโอพบเวโรนาและคู่สุดท้ายราโยบายกาโนพบโอซาซูน่าแต่ก่อนจะไปดูการวิเคราะห์ฟุตบอลทางเฮียเป็นกลุ่มแจกทีเด็ดทุกวันในกลุ่มเฮียบอกกันยับยับหากสนใจไปครอบครัวในการกับเราสามารถแอดไลน์มาได้ที่ @lum9 คู่แรกที่เราจะมาวิเคราะห์คือคู่ระหว่างปาม่าพบอูดิเนเซ่ก่อนอื่นเรามาดูดักคะแนนของทั้งสองทีมทางด้านปาม่าแข่ง 3 นัดชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 1 อยู่อันดับที่ 12 ของตาราง ส่วนทางด้านอูดิเนเซ่แข่ง 3 นัดชนะ 2 เสมอ 1 อยู่อันดับที่ 5 ของตาราง เราดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมซึ่งเป็นปาม่าเป็นฝ่ายชนะ 3 ครั้งเสมอ 1 แพ้ 1 ใน 5 เกมหลังสุด โดยเป็นสกอร์สูง 4 ต่ำ 1 ต่อไปจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมมาจากปาม่า 5 นัดล่าสุดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 โดยแบ่งสกอร์สูง 3 ต่ำ 2 ส่วนทางอูดิเนเซ่ 5 นัดล่าสุดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 โดยแบ่งสกอร์สูง 2 เสมอ 1 ต่ำ 2 ผลสกอร์ที่คาดอูดิเนเซ่บุกชนะปาม่า 2-1 มาต่อที่คู่ที่ 2 ระหว่างลาซิโอพบเวโรนาก่อนอื่นเรามาดูดักคะแนนของทั้งสองทีมทางด้านลาซิโอแข่ง 3 นัดชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 1 อยู่อันดับที่ 11 ของตาราง ส่วนทางด้านเวโรนาแข่ง 3 นัดชนะ 2 แพ้ 1 อยู่อันดับที่ 6 ของตาราง เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมซึ่งเป็นลาซิโอเป็นฝ่ายชนะ 2 ครั้งเสมอ 3 ใน 5 เกมหลังสุด โดยจะเป็นสกอร์สูง 1 ต่ำ 4 ต่อไปจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมเริ่มจากลาซิโอ 5 นัดล่าสุดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 โดยเป็นสกอร์สูง 3 ต่ำ 2 ส่วนทางเวโรนา 5 นัดล่าสุดชนะ 3 แพ้ 2 โดยแบ่งสกอร์สูง 3 ต่ำ 2 ผลสกอร์ที่คาดลาซิโอยันเสมอเวโรนา2-2 มาต่อที่คู่สุดท้ายระหว่างราโยบายกาโนพบโอซาซูน่าก่อนอื่นเรามาดูดักคะแนนของทั้งสองทีมทางด้านราโยบายกาโนแข่ง 4 นัดชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 2 อยู่อันดับที่ 15 ของตาราง ส่วนทางด้านโอซาซูน่าแข่ง 4 นัดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 1 อยู่อันดับที่ 10 ของตาราง เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมซึ่งเป็นโอซาซูน่าเป็นฝ่ายชนะ 2 ครั้งเสมอ 2 แพ้ 1 ใน 5 เกมหลังสุด โดยจะเป็นสกอร์สูง 3 ต่ำ 2 ต่อไปจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมเริ่มจากราโยบายกาโน 5 นัดล่าสุดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 โดยแบ่งสกอร์สูง 3 ต่ำ 2 ส่วนทางโอซาซูน่า 5 นัดล่าสุดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 โดยแบ่งสกอร์สูง 3 ต่ำ 2 ผลสกอร์ที่คาดราโยบายกาโนยันเสมอโอซาซูน่า 1-1 ส่วนใครที่ชอบคู่ไหนก็สามารถเอาการวิเคราะห์ในคลิปนี้ไปตัดสินใจก็ได้เลย แต่ถ้าคอบอลคนไหนอยากตามเฮียแอดไลน์ตามเฮียมาได้เลย ในกลุ่มเฮียมีการให้ฟุตบอลทั้งสเต็ปและเต็ง รับรองไม่มีผิดหวัง เอาเป็นว่าหากสนใจติดต่อเฮียมาทางไลน์แอดที่แสดงอยู่ได้เลย